เรียนที่นี่ได้อะไรบ้าง
ได้อุปกรณ์ครบเซตเลยครับ ได้ตัวตัดตัวกันขอบกรรไกรคู่ บ็อกกี้ หวีโต้หวีซอยหวีใหญ่หวีเล็ก มีดด้ามมีดโกน กิฟ ครบเซตครับ
ต้องซื้ออะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยครับ
สอนตัดผมชายลาดกระบังนายบาร์เบอร์ แถมฟรีอุปกรณ์ครบเซ็ตมูลค่ามากกว่า 3,000 บาท เรียนทฤษฎีพื้นฐานบนห้องเรียนทฤษฎี ฝึกแบ่งผมหัวหุ่นในทรงต่างๆ เริ่มใช้ปัตตาเลี่ยนตัดตามทรงต่างๆ บนหัวหุ่น มีการออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อฝึกมือ และเรียนรู้ลักษณะเส้นผมและรูปลักษณะหัว มีการออกหน่วยหลายสถานที่ เรียนที่นี่ไม่ต้องกลัวไม่มีหุ่นให้ตัด เมื่อผ่านการออกหน่วยไปสักระยะหนึ่งก็จะมีการฝึกตัดผมหน้าร้านรับลูกค้าจริงนะครับผมแล้วก็เก็บเงินจริงนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดความมั่นใจ ในระหว่างฝึกงานก็จะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์รายได้ให้ตามที่ตัดจริงเลยนะครับผม สำหรับผู้เรียนที่ผ่านการประเมินก็จะได้รับใบประกาศจบจากสถาบันเราและเป็นช่างอาชีพในโอกาสต่อไปครับผม และสถาบันเรายังส่งเสริมการเล่นกีฬา มีการเตะบอลลีกในทุกคืนวันพุธ ทั้งหมดนี้พบกันได้ที่สถาบันสอนตัดผมชายลาดกระบังนายบาร์เบอร์อะคาเดมี่